สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่โยนะครับจาก Camera Maker วันนี้นะครับผมจะมาคลายข้อสงสัยตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ข้างหน้าผมนี่เลยหลายๆคนเนี่ยคงถามกันเข้ามามากเพราะอยากรู้ความแตกต่างนะครับข้างขวามือผมนะครับคือ TechartPro นะครับ LM-EA7 นะครับตัวนี้เนี่ยมันแปลงนะครับเลนส์มือหมุนนะครับ Leica M ให้สามารถใช้งานเป็นเลนส์ auto focus ได้นะครับใช้คู่กับกล้อง Sony นั่นเองครับทีนี้เนี่ยตั้งแต่ตัวแรกที่เขาเปิดตัวมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันกินเวลายาวนานมาถึง 7 ปีด้วยกันแล้วนะครับเพราะว่าเขามีการพัฒนาเรื่องของเฟิร์มแวร์อัปเกรดมาตลอดเวลานะครับจนล่าสุดนะครับเขาออกรุ่นใหม่มาครับรุ่นนี้ครับเพื่อนๆนี่เลยที่อยู่ในมือผมนะครับตัวนี้เลยครับถ้าเห็นกันไม่ชัดนะครับ นี่เขาใช้ชื่อรุ่นว่า TechartPro เหมือนกันนะครับแต่เป็น LM-EA9 นะครับเพื่อนๆซึ่งมันก็คือ TechartPro ตัวที่ 2 นั่นเองครับหน้าที่การทำงานเขายังเหมือนเดิมนะครับคือแปลงเลนส์มือหมุนนะครับหรือเลนส์ระบบ Manual Focus นะครับให้สามารถใช้งานเป็นเลนส์ Auto Focus ได้นะครับบนกล้อง Sony นั่นเองครับเรียกได้ว่าใครในที่ใช้กล้อง Sony เนี่ยไม่ควรจะพลาดอย่างยิ่งนะครับเพราะถือว่าเป็น gadget ที่น่าเล่นมากๆคุณลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดคุณมีเลนส์มือหมุนนะครับเลนส์สมัยเก่าๆไม่ว่าจะเป็นเลนส์ Leica นะครับเลนส์ Contax เลนส์ Yashica นะครับซึ่งมันมี bokeh แปลกๆนะครับ character สีแปลกๆนะครับเราสามารถทำเป็นเลนส์ auto focus แล้วมาใช้บนกล้อง Sony ได้มันจะเจ๋งขนาดไหนเพื่อนๆเพราะฉะนั้นตัวนี้ถือเป็น gadget ที่แบบ แจ่มมากผมว่าแจ่มมากนะครับเพราะว่ามันสามารถแปลงได้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไอ้ตัวที่บอกว่ามันพัฒนาขึ้นมาเป็นเวอร์ชัน2เนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันไปบ้างแล้วมันดีขึ้นยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมจะมาคลายข้อสงสัยไปด้วยกันเลยครับ เรื่องแรกเลยนะครับซึ่งมันแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยคือรูปลักษณ์ภายนอกเพื่อนๆอันนี้คือตัวเวอร์ชัน1เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆซึ่งเวอร์ชัน1เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าสังเกตนะครับมันจะมีฐานด้านล่างอยู่นะครับที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับซึ่งเขาดีไซน์มองว่า ตัวนี้มันเกะกะนะครับเวลาต่อกับกล้องเวลาเข้าฐานกล้องอะไรต่างๆหรือไปติดกับพวก ขาตั้งกล้องมันจะค่อนข้างเกะกะมากนะครับนี่เลยดีไซน์ตัวใหม่ครับ LM-EA9 นะครับหรือว่า TechartPro Version 2 นะครับเขาบอกว่ามันเป็น World First Design เลยนะครับซึ่งไม่มีตัวฐานรองเมื่อกี้นะครับมันจะทำให้ดูแบบเล็กลงมากเนี่ยครับเพื่อนๆลองดูนะครับเปรียบเทียบด้วยตานะครับอันนี้คือเวอร์ชัน2อันนี้คือเวอร์ชัน1นะครับเห็นไหมครับ ตัวเวอร์ชัน2เนี่ยเขาจะไม่มีตัวฐานรองด้านนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะสามารถใช้งานได้ติดที่หน้ากล้องโดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องการต่อเข้ากับขาตั้งนะครับหรือว่าใส่ plate ต่างๆนะครับตัวนี้จบนะครับนั่นคือเรื่องแรกนะที่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆมาถึงเรื่องที่2นะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆเลยผมอยากจะบอกไว้เลยนะครับ คือเรื่องของมอเตอร์ครับ ตัวแรกเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่คือมันไม่สามารถใช้กับเลนส์ที่มีน้ำหนักเยอะได้ เพราะมอเตอร์มีแค่ตัวเดียวนะครับ มอเตอร์มันจะอยู่ด้านล่างด้านนี้นะครับ เวลาเราใช้งานมอเตอร์ มันจะสามารถทำงานในการควบคุมนะครับตัวเลนส์ที่ด้านล่างนี้เองนะครับ แต่ทีนี้พอมาตัวเวอร์ชัน2 เพื่อนๆเขาอัดแน่นมาเลยนะครับ ถ้าผมถอดด้านในดูเนี่ยครับ มันจะมีมอเตอร์ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับ วางถึง 4 แกนด้วยกัน 1 2 3 4 นะครับ เรียกได้ว่ามันสามารถพยุงเลนส์ที่มีน้ำหนักมากใช้งานได้นะครับ และมันทำงานได้รวดเร็วขึ้น เพราะว่ามอเตอร์ที่การขับเคลื่อนเนี่ยมันมีถึง 4 ตัวด้วยกันครับเพื่อน ผลพวงของการที่เรามีมอเตอร์เพิ่มขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับเพื่อน เราสามารถใช้เลนส์ที่มีน้ำหนักเยอะได้ เขาเคลมไว้ว่ามันสามารถรองรับเลนส์ซึ่งมีน้ำหนักประมาณ 500 กรัมได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลองไปดูนะเลนส์สมัยเก่าบางตัวนะครับ มันจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณนี้ครับประมาณ 300 400 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถใช้เลนส์ที่มีน้ำหนักมากกว่าเดิมได้ มันจะไม่มีปัญหาอาการกระตุก หรือว่ามีน้ำหนักที่ถ่วงจนเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้แก้ปัญหาของตัว TechArt Version 1 ไปได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ การที่กระบอกของมอเตอร์มันยืดออกมานะครับ มันแตกต่างจากตัวเวอร์ชัน1 เลยนะเพื่อนๆ เวอร์ชัน1เนี่ยมันจะยืดออกมาได้นิดเดียว เพราะมอเตอร์มันมีแค่ตัวเดียวนะครับ ระยะในการยืดของตัวเครื่องของตัวโฟกัสเนี่ยมันทำได้นิดเดียวนะครับ แต่ตัวเนี้ย มันได้ถึง 4.5 มิลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะในการโฟกัสเนี่ยเข้าและออกเนี่ยมันจะทำงานได้มากขึ้นกว่าตัวเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมเพื่อนๆ คือ 1 เลยเราสามารถโฟกัสได้เร็วขึ้นอย่างที่บอกไปนะครับ 2 คือเราสามารถรับน้ำหนักเลนส์ได้มากขึ้นกว่าเดิม โดยที่ไม่เกิน 500 กรัมนะ ถ้าเกินมากกว่านั้นเนี่ยผมไม่รับประกันว่ามันจะมีการกระตุกขนาดไหน แต่ว่าเมื่อก่อนเราเคย test กันนะครับที่เกินเราจำเป็นจะต้องแก้ปัญหาด้วยการที่เราไปพยุงที่ตัวเลนส์นะครับไม่ใช่พยุงที่ตัวกล้องนะครับพยุงเลนส์แล้วให้กล้องขยับตาม อันนั้นเป็นอีกวิธีแก้วิธีหนึ่งนะครับ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือในเรื่องของการใช้งานนะครับมันสะดวกมากขึ้น เพราะมันไม่มีฐานรองมาติดตรงนี้นะครับด้วยความที่มอเตอร์เขาให้มาอยู่ที่ 4 ตัวและอยู่ที่ด้านรอบนอกทั้งหมด เพราะฉะนั้นตัวนี้มันทำงานได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมมากๆครับสิ่งสำคัญต่อไปนี้นะครับเป็นคำถามที่ผมเจอทุกครั้งเลยครับเพื่อนๆเวลาผมขาย TechArt นะครับ 7 ปีที่ผ่านมาผมต้องคอยตอบคำถามว่าตัวนี้มันรองรับระบบ Auto Focus ของตัว Sony ยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูตัวเวอร์ชัน2มั่ง LM-EA9 ตัวนี้นะครับ สรุปแล้วนะครับเพื่อนๆ มันรองรับ AFC นะครับ Auto Focus Continue สามารถใช้ได้นะครับเพื่อนๆ 2 ก็คือตัว AFS นะครับ ก็คือ Auto Focus แบบ Single นะครับ สามารถรองรับได้นะครับ และที่ถามกันมาบ่อยๆ คือ Face Detection ได้ไหมและ Eye Detection ได้ไหมนะครับ ตัวนี้รองรับนะครับสำหรับ Face Detection และ Eye Detection นะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นหายห่วงได้ครับในเรื่องนี้ และนอกจากนั้นนะครับ อีกคำถามหนึ่งที่มีกันเข้ามาบ่อยๆนะครับ เรื่องของ Support เรื่องของกล้องที่มันมีการสั่น ตัว TechArt Version 2 นะครับ มันรองรับกับการทำงานร่วมกับกล้องนะครับที่มีการสั่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่มีกล้องอยู่นะครับก็หายห่วงได้ครับ ตัวนี้มันสามารถทำงานได้ดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะนะครับถ้าเทียบกับเวอร์ชัน1นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะผมมองว่าตัวนี้น่าใช้มากๆนะครับ เพราะว่าอะไรครับเพื่อนๆ ในเรื่องของเลนส์นะครับมันรับน้ำหนักได้มากกว่าอย่างที่บอกไป นอกจากนั้นเนี่ยดีไซน์มันเล็กลงกว่าเดิมเยอะนะครับด้วยความที่มันไม่มีตัวเบ้าด้านล่างมานะครับก็ถือว่าสะดวกในการใช้งานมากๆ เพราะก็ถือว่าเป็น world first design เลยตัวนี้และที่สำคัญนะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยผมต้องมีเลนส์เฉพาะ Leica M เท่านั้นหรือเปล่า เพื่อจะมาแปลงให้ใช้กับตัวกล้องของ Sony นะครับจริงๆแล้วอยากจะบอกนะครับว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับเพื่อนๆเราสามารถใช้งานแบบซ้อนอะแดปเตอร์ได้เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังนะครับการใช้งานแบบซ้อนอะแดปเตอร์คืออะไรครับบางทีเนี่ยเรามีเลนส์ตัวอื่นนะครับที่มันไม่ใช่ Leica M เป็นเลนส์มือหมุนนะครับเราสามารถแปลงด้วยอะแดปเตอร์แปลงท้ายธรรมดาครับให้กลายมาเป็น Leica M mount ก่อนนะครับจากนั้นมาใช้ร่วมกับตัว TechArt Pro นะครับแล้วค่อยต่อเข้ากับตัวกล้องนะครับยังสามารถใช้งานได้ครับเพราะอย่างที่เขาบอกคือสเปคเนี่ยมันรองรับการวางซ้อนกันของอะแดปเตอร์เพื่อใช้งานกับตัว TechArt ได้ขอเพียงเดียวเพื่อนถ้าอยากให้มันทำงานได้สมบูรณ์เต็มรูปแบบที่สุดนะเพื่อนๆต้องคำนึงถึงน้ำหนักของมันไม่ควรจะหนักจนมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้ามันหนักมากเกินไปเนี่ยการพยุงรองรับน้ำหนักของตัว body ตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถทำได้ดีเท่าที่ควรนะครับกลายที่ว่าเราจะต้องจับกล้องแล้วถ่ายรูปเราจะต้องมานั่งจับเลนส์นะครับแล้วพยุงเลนส์มากขึ้นนะครับซึ่งหลีกเลี่ยงได้ก็คือหลีกเลี่ยงครับอันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับทีนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยกันว่าแล้ว Eye AF นะครับหรือว่า Face Detection เนี่ยมันทำงานได้เป็นยังไงบ้างนะครับรวมถึง AFC นะครับการโฟกัสแบบ Continue นะครับจะดีแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปทดสอบง่ายๆนะครับด้วยกันดีกว่านะครับจะได้รู้ว่ามันใช้งานได้จริงแค่ไหนนะครับโดยเอาเลนส์มือหมุนตัวนี้ที่เป็น Leica M นะครับลองใส่เข้าไปดูนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆผมจะลองเดินหน้าถอยหลังนะครับจะลองดูว่าเลนส์ตัวนี้นะครับเมื่อมันใช้งานร่วมกับตัว TechArt Pro เนี่ยมันยังสามารถทำงานได้ตามปกติไหมนะครับ โอเคครับมันเป็นเลนส์มือหมุนตัวหนึ่งนะครับแล้วลองแปลงให้มันเป็น auto focus นะครับดูซิว่ามันจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับโอเคครับ เจ๋งไหมครับเพื่อนๆผมบอกได้เลยว่ามันเป็น item ที่พลาดไม่ได้จริงๆนะครับในการเปลี่ยนเลนส์มือหมุนธรรมดาให้กลายเป็นเลนส์ auto focus นะครับถ้าไม่อยากพลาดของดีแบบนี้ gadget เด็ดๆแบบนี้นะครับก็ติดตามได้นะครับที่ช่อง Camera Maker Channel ของเราเองนะครับหรือว่าถ้ามีคำถามเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับฝากคำถามทิ้งไว้ได้นะครับที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้นะครับหรือว่า add ไลน์กันมาก็ได้นะครับที่ Line ID นะครับ @CameraMaker อย่าลืมนะครับเพื่อนๆเราให้คำตอบกับท่านได้นะครับหรือว่าจะลองมา test ดูกันก็ได้นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ